ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น
มีหน้า เป็นสาวป่านชะนี้
มีหน้ามันถึงได้ท้องใช่ไหมเจ้าคะ อีอุ่นมึงกลับเรือนไปก่อน คุณท่านเจ้าค่ะ เพราะอะไรคุณท่านถึงไม่ตั้งครรภ์เจ้าคะ
อีทิ้ง ข้าไม่น่าเลย
ท่านเจ้าคุณพ่อก็เตือนให้คุณท่านทำให้ท่านเจ้าคุณสบายกายและคุณท่านไม่ทำเหรอเจ้าคะ
อีทิ้ง ท่านกลับมาบางทีท่านก็เหนื่อย กลับมาบางทีท่านก็หลับ จะให้ข้าทำยังไง
พอฟ้าใกล้สาง ท่านก็ตื่น สดชื่นกับเรือนท่านไป ท่านคนใหญ่คนยาว พอฟ้าใกล้สาง ท่านก็ตื่น สดชื่นกับเรือนท่านไป
จวนรุ่งแล้วทำไมคุณอายังไม่มา
มาแล้วเจ้าค่ะ
ไอ้คุณนัท เสร็จธุระทางนู้นก็รีบกลับมาสินี่นี่นี่มาช่วยกันฉันทำคนเดียวไม่ไหวอย่ามาทุ่นนะแค่นี้แหละจะออกใช่ไหมจะออกกันเหรอออกอะไรกันตอนนี้ล่ะฮะยิ่งยุ่งกันอยู่ด้วย มาจะไปไหน จะไปไหน อุ๊ย คุณหนูสวัสดิ์ สวัสดีเอ้ยขอเออขอโทษนะคะเมื่อกี้ป้าเสียงดังไปหน่อยมันยุ่งยุ่งอยู่อะค่ะอย่าทำอะไรป้านะคะ ใหญ่เลยเว้ย
ป้าหนูเหรอคะ
แปลกจังลูกสวัสดิ์ ทำไมไม่มีใครเดือดร้อนเรื่องที่ท่านเจ้าคุณหายตัวไป
ยังไง จะลาออกกันเหรอ ทำไมอ่ะ มีอะไรถึงจะลาออกมีอะไรก็พูดกันได้นี่
ก็กลัวค่ะ
กลัว กลัวอะไร กลัวผีเหรอ
ค่ะ
<sighs> ก็จริงที่เนี่ยมีผี แต่ถามคำนะ ใครคนไหนเคยเห็นผีมั้ง มีไหม นี่ถ้ามีใครเคยเห็นนะคนนั้นคงออกไปแล้ว จริงไหมล่ะน้องชาย
ค่ะจริงค่ะ
อุ้ย ชายน้องสาวเนี่ย
<laughs> น้องน้องสาวก็ได้ค่ะ
อ่ะ ว่าไงตัดสินใจให้ดี ไหนใครจะออกมั่ง
นี่ไม่ออกค่ะ
อืมน้องชายล่ะ
หนูก็อยู่ค่ะ
ที่เหลือออกสินะ อ่ะออกก็ออก งั้นมาพูดเรื่องเงินกัน ต้องคิดนานหน่อยนะเพราะว่าที่เนี่ย ให้เงินเดือนสูงกว่าที่อื่นนะสวัสดิการก็ดี โอ ทีจ่ายตรงทุกเดือน โอ ทีก็มากกว่าที่อื่นด้วยนะ มีรถรับส่ง แล้วก็ยังมีอาหารกลางวันฟรีอีก จะออกมันก็ต้องคิดเงินกันนานอ่ะเออแต่ไม่เป็นไรนะออกก็ออกเพราะว่าฉันคงจะหาคนมาทำแทนไม่ยาก อืม อืมฟังอย่างนี้แล้วเชฟเอียนจะออกไหม
เอ่อ ออกครับ
เอ้า ทำไมล่ะ อ่า คุณอนงเห็นคุณเชษฐาไหมคะพี่มีเช็คจะให้เซ็น
พี่หนู เช็คให้คุณเชษฐาเซ็นเหรอคะ
ค่ะ มีคนออกสามคนเราต้องจ่ายตามกฎหมายเนี่ยพี่ทำเช็คไว้เรียบร้อยละ
ให้คนอื่นเซ็นได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเช็คนี่คุณเชษฐาเซ็นได้คนเดียว
งั้นเดี๋ยวอนงเอาเงินสโมสรจ่ายให้ก่อนนะคะ
ทำไมอะคะมีอะไรเหรอ
คือ คุณเชษฐาหายไปอีกแล้วค่ะ
ฮะ หายไปไหนอะ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะพี่โหน
หายแล้ว เราหาทั่วหรือยัง
หาทั่วแล้วค่ะรวมทั้งห้องที่พี่โหนพาไปคราวที่แล้วด้วยค่ะ ความจริง อนงไม่ได้อยากจะบอกนะคะ
คุณอนงคะเรื่องร้ายแรงอย่างนี้ต้องบอกค่ะไม่บอกได้ยังไงเล่าโอ้ตายทำไงดีเนี่ยทำไงดีเนี่ย
อนงไม่คิดว่าคุณเชษฐาจะเป็นอะไรนะคะ คุณชั่วเธอไม่ทำอะไรคุณเชษฐาหรอกค่ะเพราะว่า
เพราะเธอรักคุณหนึ่ง
พี่โหนทราบได้ยังไงคะ
คุณนัสวีบอกค่ะ
กระผมคอยคุณน้อยมานานถึงเจ็ดวันแล้ว คิดถึง ใจแทบจะหยุดเต้น
อยากเห็นเป็นที่สุด
ใจร้าย
อีฉันออกมายากลำบากเหลือเกิน อาศัยว่าช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยเข้มงวดกับอีฉัน เพราะเจ้ากุมปู่กำลังไม่ค่อยสบาย
ท่านเป็นอะไรหรือครับ
ท่านตรอมใจเจ้าค่ะ เพราะท่านเจ้าคุณของคุณหลวงนั่นแหละ
เรื่องนั้น กระผมพอจะทราบอยู่ ว่าท่านจะต้องลำบากใจ
แล้วเรื่องของคุณหลวงจะว่าอย่างไรเจ้าคะ
กระผมจะให้คุณพ่อกับคุณแม่ของกระผม มาสู่ขอคุณน้อยขอรับ
ขี้ปด
คุณน้อย
ไม่จำต้องปลดหรอกเจ้าค่ะอีฉันรู้ทุกอย่าง
กระผม
แล้วเรื่องของแม่จริน คุณหลวงจะจัดการอย่างไรเจ้าคะ คุณพ่อคุณแม่ของคุณหลวงไม่มาสู่ขออีฉันเป็นแน่อีฉันรู้
คุณน้อยขอรับ ขอเวลากระผมอีกหน่อย กระผม จะจัดการให้เรียบร้อย คุณน้อย จะต้องไปเป็นสีของเรือนกระผมอย่างแน่นอน
คุณหลวง อีฉันรักคุณหลวงมากเหลือเกิน คงเป็นเพราะ เราเคยทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน คุณหลวงอย่าหลอกอีฉันนะเจ้าคะ แต่ถ้าปรากฏว่าอีฉันถูกหลอก ผู้หญิงอย่างอีฉัน ที่คุณหลวงเห็นว่าไม่เป็นโลงไม่เป็นพายแบบนี้ อีฉันจัดการได้ อย่างที่คุณหลวงนึกไม่ถึง คอยดูเถอะเจ้าค่ะ
อืม
ลูกสวาท ฟังอ้าปากหวอ
คุณอา หนูถามจริงๆนะเจ้าคะ คุณอาไม่อยากผูกสัญญากับคุณหลวงหรือเจ้าคะ
เรื่องราวของอา แม้มันจะไม่เยอะ แต่มันเยอะในเรื่องราวนะลูกสวาท
ไม่เยอะแต่เยอะหรือเจ้าคะ
พูดอะไรกับเด็กอย่างนั้นน่ะแม่น้อย รู้เรื่องเลยลูกสว่า
คุณอา คุณอาสบายใจแล้วหรือเจ้าคะ
จะสบายใจได้อย่างไร สัมภเวสีอย่างเรา แม่น้อย เธออยากจะให้หลวงขจรเขาเห็นเธอหรือไม่
ไม่เจ้าค่ะ
ให้เขาเห็นเธอแม่น้อย เธอมีพันธสัญญากับหลวงขจรอยู่นะ พันธสัญญาแห่งความตาย เอาเถอะ เอาเป็นว่า ฉันจะช่วยเธอเอง เธอก็รู้นี่ว่าพลังจิตของฉันมีอำนาจมากขนาดไหน อย่าว่าแต่จะให้หลวงขจรเขาเห็นเธอเลย ให้หลวงขจรเขากลับมาเป็นหลวงขจรของเธอก็ยังได้ ฉันจะช่วยเธอเอง
อ้าวคุณมนัส
เดินหล่อเข้ามาเชียว
เจอคุณมนัสก็ต้องหลายทีแล้วนะคะ ไม่เคยเห็นเขาพาสาวมาด้วยเลย
โอ้ คุณอนงคะ อย่าให้พี่เล่าเลยอ่ะเล่าเลยแล้วกัน
ย่าน้อย ผมอยากคุยกับคุณ หลวงขจรอยากจะคุยกับคุณครับย่าน้อย
จะคุยเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ
ย่า ย่าน้อย ย่าน้อยผมผมได้ยินย่าน้อยอ่ะ ผมผมได้ยินเนี่ย ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ฝันเจ้าค่ะ คุณเห็นฉันจริงๆ คุณอาเจ้าขา ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ
เธอไม่ต้องรอคอยเลยนะแม่น้อย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว คุณนัทหายไปไหนอะเมื่อกี้ยังยืนอยู่นี่เลย
ไปทางนั้นค่ะ
อ๋อ แล้วไปเถอะ อย่าให้หายไปอย่างคุณหนึ่งก็แล้วกัน
ไม่มีใครรู้ว่าคุณหลวงหายไป อีฉันยังไม่พาคุณหลวงกลับ อยู่กับอีฉันอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีไหมเจ้าคะ เพราะอีฉันยังไม่รู้เลย ว่าทำไมวันนั้น คุณหลวงถึงไม่ไปตามที่เรานัดกันไว้ อีฉันต้องรู้ให้ได้
คุณสร้อย
แต่กลับ คุณเชษฐาหายไปเนี่ย แกทำอะไรบ้าง คนไปอยู่กับผีไม่นานน่ะก็ต้องตาย รู้ไหม
รู้ขอรับ
ก็รู้นี่
คุณประยงขอรับ
ฉันนึกอยู่แล้ว แต่กลับ
ขอรับ
เช้าวันนี้นะ คงยังไม่มีใครตื่น
ขอรับ
แกไปดูที่ที่แกเคยกักขังคน จน
ไม่ขอรับ
แกต้องทำ
ไอ้กลับทำไม่ได้จริงๆขอรับ
คุณชวดคะ คืนคุณเชษฐามาเถอะนะคะ ไม่อย่างนั้น หนูจะทำบุญบ้าน คุณย่าสร้อยก็จะเอาคุณชวดไปไว้ที่อื่น รวมทั้งคนอื่นด้วย
จะตกใจทำไม ฉันเป็นชวดหรอ ถึงฉันจะไม่อยากเป็น แต่ฉันก็เป็น
คุณเชษฐา คุณเชษฐาคะ คุณเชษฐา คุณเชษฐา คุณเชษฐา
คุณนงวดี คุณยังอยู่ คุณยังอยู่
อยู่สิคะทำไมเหรอคะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมงงไปหมดแล้วครับ ผมว่าผมฝัน
ลุกไหวไหมคะ
ไหวครับน่าจะไหว เออแล้วคุณรู้ไหมว่า ทำไมผมถึงไปสลบอยู่ตรงนั้น
รู้ค่ะ
คุณเป็นห่วงผมบ้างไหม รู้ไหม อยู่ตรงนั้นนี่ ผมคิดถึงคุณมากเหลือเกิน
ดิฉันเป็นห่วงคุณมากค่ะ
คุณอนงวดี ผมรักคุณ รักคุณมากเหลือเกิน ผมเป็นห่วงคุณ ผมสงสารคุณ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสงสารคุณมากขนาดนั้น แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสงสารคุณ แม่อ่อน
ผ่านมาเนิ่นนานเท่าไร บาดแผลที่เธอทิ้งไว้ และรักที่เคยให้ไป ไม่มีวันลบเลือนภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้การเวลาจะผ่านเนิ่นนานแค่ไหนทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตายภาพนั้นยังคอยหลอกล้อนหัวใจ ทุกๆนาที
แม่อ่อนของพี่
ฉันทนดูไม่ได้อีกแล้ว ทนดูไม่ได้